ครับวันนี้หมอหมีก็จะมาแนะนำวิธีสังเกตตัวเองนะครับว่าเราได้รับเชื้อเราติดเชื้อโควิดหรือไม่ อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองโดยตรงนะครับ ผมฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิดไป 2 เข็มนะครับ เป็นซิโนแวคเข็มแรกเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 เข็มที่ 2 วันที่ 4 มิถุนายน 2564 ก็หลังจากที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ได้ประมาณสัก 20 วันนะครับ ก็เจาะเลือดตรวจภูมิต้านทานนะครับ ว่ามีภูมิคุ้มกันขึ้นหรือยัง ผลปรากฏว่าภูมิต้านทานขึ้น 446 นะครับ แต่ก็ได้ระมัดระวังป้องกันตัวเองมาตลอดนะครับ ทั้งในคลินิกนะครับ เนื่องจากคลินิกแลบนะครับจะมีการตรวจผู้ป่วยที่มาตรวจโควิดเป็นจำนวนมาก ก็โดยป้องกันโดยไม่ให้ผู้ป่วยเข้ามาตรวจภายในคลินิกนะครับ ก็คืออยู่ข้างนอกคลินิกนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็เจอตลอดนะครับ คนไข้ที่ฉีดวัคซีนแล้วก็สามารถตรวจพบเชื้อได้ ก็ได้แต่อธิบายเขานะครับว่าวัคซีนนะครับไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อ แต่ป้องกันการรุนแรงของโควิดได้ ก็ได้แต่แนะนำเขาไปนะครับ แต่เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ ก็พบความผิดปกติตัวเองนะครับ เริ่มมีอาการปวดหัวนะครับ แล้วมีอาการเป็นไข้เล็กๆน้อยๆตอนเย็นนะครับ มีน้ำมูกนะครับ ไอเล็กน้อยนะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือนะครับ จมูกไม่ได้กลิ่น 100% เลยนะครับ ก็คือเนื่องจากมีน้ำมูกเยอะนะครับ ก็เลยให้แฟนเรา ยาดมนะครับ เอายาดมมาดมนะครับ ปรากฏว่า ไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ 0% ไม่ได้กลิ่นเลย ไม่มีกลิ่นอะไรเลย นึกว่าก็บอกแฟนว่า มันหมดหรือเปล่านะครับ แต่ก็ยังไม่มั่นใจนะครับ คิดว่ายาดมอาจจะหมดก็ได้นะครับ ก็เลยใช้น้ำหอมนะครับ ใช้น้ำหอมพ่นที่มือตัวเองนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ไม่มีกลิ่นสักนิดเลยนะครับ ทั้งที่น้ำหอมตัวนี้จะมีกลิ่นที่ดีมากที่แรงมากนะครับ แต่นี่คือศูนย์ <laughs> ก็เลยมั่นใจ 100% เลยนะครับ ว่าน่าจะแจ็คพอตเขาให้แล้วนะครับ ก็เลยตรวจ โควิดโดยวิธี ATK ด้วยตัวเองนะครับ ก็ผลไปตามคาดนะครับ positive ก็สำหรับอาการที่ผมเจอนะครับ 1 นะครับ มีน้ำมูกนะครับ 2 ไอเล็กน้อย 3 ปวดหัวนะครับ ไม่มีไข้นะครับ 4 ไม่ได้รับกลิ่น 100% เลยนะครับ ถ้าใครเริ่มมีอาการดังกล่าวก็ควรที่ไปตรวจโควิดนะครับ